รุ่นใหม่ล่าสุดก็คือของ Atlas นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวปีกนกปรับองศาของโยงนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ปรับองศาเพื่ออะไร เพื่อที่ไม่ให้กินหน้ายางนะครับ แล้วก็ในการตั้งศูนย์ล้อนะครับเป็นห่วงโอเมก้ามาให้ทำสีชมพู สวยงามติดกล้องหลังมาให้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ทีจะพามาดูเจ้าตัวสปอร์ตราคา 159,000 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับแต่งเต็มราคานี่ผมบอกก่อนนะครับ เป็นราคาเฉพาะตัวรถนะครับ ยังไม่รวมแต่งเนาะ คันนี้นะครับแต่งเต็มนะครับ ก็คือชุดเหล็กรอบคันของ Hamer เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละคันแล้วกันเนาะว่า อันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ เป็นลายม้ามัสแตงนะครับ สามารถออกแบบได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ลูกค้าออกแบบได้เลยเนาะ ถัดลงมานะครับ เป็นกระจังหน้า FORD นะครับ เป็นของ Raptor นะครับ พร้อมไฟ mini light 3 จุดนี่เป็นไงสวยๆเลย แบบสายหวานสายหวานนะครับ ส่วนกันชนหน้านะครับ เป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดก็คือของ Atlas นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวนี้ เป็นไงเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะมาเลี้ยวที่นี่ด้วยนะครับ ในกันชน ถัดลงมานะครับ ตัวห่วงลากจูงก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ออกแบบสีได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าจะเอาสีไหนนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาอยากได้สีชมพูก็จัดให้นะครับ เข้าเซ็ตกับชมพูทั้งหมดนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ล้อขนาด 18 นะครับ ยางของโอตานินะครับผม เดี๋ยวให้พี่ตากล้องมาดูนิดนึงเนาะ เป็นยาง 33 นะครับ คูณ 12.5 R 20 ไอ R 18 นะครับ เพราะว่ายางแม็ก 18 นะครับ พร้อมปีกนกปรับองศาของโยงนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ปรับองศาเพื่ออะไร เพื่อที่ไม่ให้กินหน้ายางนะครับ แล้วก็ในการตั้งศูนย์ล้อนะครับ อันนี้จะตั้งได้ตรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ล้อใหญ่ๆนะฮะ ต่อมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนบันไดใหม่นะครับ เป็นบันไดของ Hamer เช่นเคยนะครับ เวลาเปิดนะครับ ตัวนี้จะมีไฟออกมาด้านล่างนะครับ ผม เวลาเปิดประตู ไฟก็จะออกมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือเป็น roll bar ของ Hamer นะครับผม ซึ่ง roll bar ของ Hamer เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์นะครับ ก็คือเวลาเราสตาร์ทนะครับ จะมีไฟขึ้นตรงคำว่า Hamer นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น roll bar นะครับ เหล็กทั้งแท่งนะครับ พร้อมไฟเบรกมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลัง ส่วนคันนี้นะครับ เป็นไฟ Full LED เหมือนกันนะครับ ไฟเบรกนะครับ ตอนนี้ รถคันนี้กำลังจะตกแต่งนะครับ ก็อาจจะ วุ่นๆนิดนึงนะ ส่วนข้างล่างนะครับ เป็นกันชนของ Hamer นะครับ มีตัวไฟถอยหลังมาให้นะครับ แล้วก็มีห่วงโอเมก้ามาให้ทำสีชมพู สวยงามติดกล้องหลังมาให้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเอาปากนกแก้วหรือว่าลูกบอลนะครับ จับไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะ ว่า มันต่างกับตัว Wildtrak ยังไงนะครับผม พวงมาลัยก็ 100% เหมือนกันนะครับ เป็นไฟฟ้า 100% เนาะขนาดหน้าจอก็เล็กกว่าหน่อยนึงนะฮะตัวนี้ <laughs> แล้วก็มี wireless charge มาให้นะครับ ตัวนี้wireless charge นะครับ แล้วก็ตัวมีขับ2ขับ4มาให้เหมือนกันเลย ราคาประหยัดลงด้วยนะครับคันนี้สำหรับใครที่อยากได้แต่งหล่อๆนะครับ ก็สปอร์ตก็พอแล้วนะครับ ส่วนเบาะนะครับ เบาะก็เป็น เบาะหนังนะครับปั๊มคำว่าสปอร์ตให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะฮะ ด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับ มีแอร์ให้นะครับ แยกซ้ายขวาให้เนาะแล้วก็ที่จะต่างกันก็คือตัวเนี้ยมีแค่ตัวที่จุดบุหรี่นะครับ ไม่มีตัวเสียบไฟบ้าน แล้วก็ไม่มีตัว USB ข้างหลังให้นะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันเนาะนอกนั้นจะคล้ายๆกัน สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากได้เจ้าตัวสปอร์ตขับ 4นะครับ ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ราคา 159,000 บาท ทีแต่งให้เบื้องต้นด้วยนะครับ สนใจสอบถามทีมาได้ทุกทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น inbox หรือว่าเบอร์โทร 089-988-1979 089-988-1979 สามารถติดต่อทีได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ทีขอตัวลาครับ สวัสดีครับ
นั่นเองนะครับ